ก็สวัสดีครับ ยามเช้า นะครับ ก็ประจำวันหยุดนะครับ ก็มีโอกาสมาได้ ทำคลิปนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของ อสมุนไพรนะครับ ในป่านี้นะครับ ว่า เป็นต้นอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นขอกล่าวนำนิดนึง ว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับ ปกติมันจะขึ้นอยู่แถบ แถวชายแดนไทยเนาะพม่า เขาจะใช้ประโยชน์ในการทำแป้งนะครับ อันนี้มันเขตภาคกลางตอนล่างภาคเหนือตอนบนนะครับ นครสวรรค์ มาพบต้นไม้ชนิดนี้ก็ไม่น่าจะมีนะครับ แต่มาเจอ นะครับ แต่มันต้นไม่ใหญ่ต้นขนาดเล็ก ใช้ประโยชน์หลากหลายครับ ส่วนใหญ่เขาจะอ่าถ้าชาวพม่าก็จะไปทำ อ่าแป้งทานะครับ แป้งทาหน้า แต่ต้นนี้จะไม่ไม่ใหญ่นะครับ ต้นขนาดเล็ก เดี๋ยวไปดูกันครับ ป่านี้ก็ มันแล้งเนาะเดิมน่าจะเป็นป่าที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ เพราะเฟิร์นยังมีอยู่ นี่ครับต้นนี้ครับที่จะแนะนำ พามารู้จัก บอกเลยครับว่าเป็นต้นกระแจะหรือต้นทานาคา นี่นะครับ ดูแล้วลักษณะไม่มีครับ มี เขาเรียกว่า ใบจะไม่เหมือนเขา ใบจะแปลกตานี่นะครับ มันจะมีเรียกว่า มีใบหลัก แล้วก็จะมีใบแยก จากใบหลักเป็นคู่คู่คู่นะครับ ผมมองแล้วเหมือน จะว่าคล้ายตะขาบก็เขาเรียกได้เนาะ ลำต้นนี่ก็จะมีหนามนะครับ ถ้าต้นใหญ่จะเห็นชัดมากนี่หนาม จะหนามเป็นข้อ อันนี้ต้นเล็กมากเลย ผมว่าน่าจะเป็นเม็ดหรือ ลูก ที่มันหล่นมานะ แต่ต้นใหญ่ผมยังหาไม่เจอเลย ป่านี้มันเคยโดนโดนไฟมาหนึ่งครั้งสองประจำปีนะครับ แต่ปีนี้ไม่มีไม่โดนไฟ อืม ต้นนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะครับนึกว่าแถวนครสวรรค์จะมี ต้นตัวสูงก็ประมาณ หลายเมตรนะครับ ห้า ห้าเมตร ห้าเมตรได้ถ้าถ้าไปเจอต้นใหญ่ ก็ ป่านี้ถ้าจะเรียกได้ก็คือน่าจะเรียกว่าเป็นป่าเบญจพรรณนะครับ มันมีต้นไม้หลากหลาย ทางอีสานก็มี ทางค่อนข้างทางใต้ก็มีพันไม้นะครับ แล้วก็มีพันนี้ก็น่าแปลกนะครับ ยกเว้นกล้วยป่านะครับ ที่จะไม่มีป่านี้ เพราะป่านั้นมันจะต้องเรียกว่าอะไร ดิบชื้นมากๆ อันนี้มันเป็นป่าเบญจพรรณ นี่นะครับ อืม เสียดายที่ไม่เจอต้นใหญ่ จะได้มีถ่ายภาพได้ชัดมากกว่านี้ อ่า มาพูดถึงสรรพคุณนะครับ สรรพคุณมันถ้าลองไปค้นหาดูก็จะ มากมายเลยครับสรรพคุณนี่ ประมาณกับยี่สิบอย่างได้ แต่เอาหลักๆนะครับ ที่ พอจะจำได้ก็หนึ่งเรื่องการบำรุงกำลัง นี่หลักเลยนะครับ บำรุงกำลัง แน่นอนครับถ้าชาวพม่าก็ทำแป้ง นะครับ เอาไปทำแป้งทาหน้าฝนทาหน้าต้นประมาณทักข้อมือมาฝนกับ หินนะครับ ที่สาวพม่าหน้าสวยหน้าขาวก็เพราะ ชนิดนี้แหละครับแป้งทานาคาหรือต้นกระแจะนี่แหละครับ อ่าก็พามาแนะนำนะครับเสียดายต้นใหญ่ไม่มีนะครับถ้าต้นใหญ่เจอต้นใหญ่ในป่านี้ก็จะ ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ต้นนี้เกือบจะไม่ได้เจอเลยครับมองหาอยู่ตั้งนานนะครับเพราะว่า ดูมาเจอหนึ่งรอบแต่จำสถานที่ไม่ได้ ก็คลิปนี้พามาชมต้นกระแจะหรือต้นทานาคานะครับของป่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับโซนภาคกลางนะครับ ครับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ